สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ ดู ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงก็คือ 17 นาฬิกานะคะ 7 นาทีนะคะ อยู่นี่ก็จะค่ำเร็วนะคะ ดูฟ้าสิ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะคะ ค่ำเร็วจริงๆนะคะ ตี๋มายก็มาเอาของนะคะ มาเอาพวกอาหาร พวกซอสนะคะ พวกของแห้งนะคะ เอาไว้นะคะ ช่วงหน้าหนาวเนาะ แล้วก็ <coughs> เดือนหน้านี้ก็ใกล้สิยูนแล้ว ใกล้สิยูนเนาะจ้ะเนาะ ร้านค้าเขาเจ้าก็สิปิดนะคะ เป็นระยะเวลานานอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยมาเตรียมของแห้งไว้เนาะค่ะเนาะ เผื่อเฮาขาดอีหยังนำปลาลงปลาร้านะคะ ปลาร้านี่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ประมาณช่วง 5 โมงนะคะ 5 โมงแลงนะคะ 7 นาที ก็คือ 17 นาฬิกา 7 นาทีนะคะ ของนอร์เวย์เนาะ มันก็สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องนะคะเนาะ ดูท้องฟ้าดิคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ เย็นหนาวนะคะทุกคนนะ ยังไงก็ฝากช่องตี๋มายนะคะ นอร์เวย์นะคะ ไว้ในอ้อมกอดอ้อมแขนของ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ตี๋มายด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่จ้านะคะเนาะ อีกบ่กี่เดือนนะคะ หรือ <coughs> 2 เดือนนะ 2 เดือนครึ่งนะคะ 2 เดือนกว่าๆนะคะ ตี๋มายก็จะกลับไปหาอีแม่เฮาแล้วเนาะ ไปเฮ็ดธุระนำค่ะเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยนะคะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้คนไทยในต่างแดนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้านะคะ อิหยังมันผิดมันพลาดไปก็ขอโทษขออภัยทีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นะคะ ของลงเรือมาแล้วนะคะ เรือก็ใช้ประมาณ 20 นาทีก็จะถึงเรานะคะ ก็ประมาณ 17 นาฬิกา 20 นาทีนะคะ ของก็จะถึงท่าเรือนะคะ ทีนี้ตี๋มายก็มารอรับนะคะ นี่นะคะพี่น้อง โอ้ แต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดนะคะเนาะ ไฟเหลื่อมมิบมับมิบมับมิบมับอยู่พี่น้องเอ้ยนะคะ พุ้นน่ะ ท้องฟ้าเนาะพี่น้อง คึดฮอดคนไทยเด้อ คึดฮอดอีพ่ออีแม่ญาติพี่น้องลูกหลานอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ โอ้ คันไปนี่ลูกหลานเขาสิหุ้ม หุ้มตี๋มายคักๆ อย่างคักแหละพี่น้องเอ้ยนะคะ เพราะว่าบ่ได้กลับบ้านโดนนะคะ <coughs> ก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยนะคะ สวยงามนะคะ นี่ ช่วงนี้มันหน้าหนาว มันจะค่ำเร็วนะคะ ทุกคน ค่ำเร็วนะคะ สว่างช้านะคะ 7 โมงเช้านะคะ ก็ยังมืดตื้อๆอยู่ 8 โมงก็ยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ยนะคะ ตี๋มายก็ไปส่งลูกทุกมื้อนะคะ มีความสุขนะคะ อากาศเย็นหนาวนะคะ แต่ก็มีความสุขไปอีกแบบนะคะพี่น้อง ก็มีความเหงานะคะ มีความเหงานิดๆนะคะ ความคิดถึง <laughs> ครอบครัวที่เมืองไทยเนาะ เราก็มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะนะคะ นานนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ ดูคลิปย้อนหลังให้ตี๋มายนอร์เวย์แหน่เด้อจ้าเด้อนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ